เรา test อ่ะสวัสดีครับผมทุกคน ว่าผม BigGamer แล้วและนี่คืออนิเมะ
จ้า
เอ่ออะไรนะ Allstar ครับอนิเมะ Allstar Allstar อนิเมะ ไป
ค่ะ
เข้าไหน มู เข้าไม่ได้โอเคเข้ามาแล้ว ช็อป
สว่างแล้วสว่างดู ใจดีมากเลยว่าห้องสว่าง
สว่างน้อยเหรอ
โอเคก็คือภาพ
เล่นไงนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย เล่นเป็นปะ สอนด้วยนะ สอนด้วยนะ อ๋อเจ้า
ฝา
ครับ
มันมีวันพีช
วันพีช อะไรอีก วันพัน เฮ้ย ปกป้องทางนี้ไปทางนู้น
แต่ก็เต็งได้
นี่เหรอ โอเค อ่าวางน้องๆไว้ก่อน อันนี้มีตัวทำเงินไหมเนี่ย โอ้ตินมีซุปเปอร์ไซย่าสองสามตัวเลยเหรอ โหดโหด อีมีนี่คนเดียวเอง อ่ะอี
เหมือนเหมือนเดิม
เกี่ยวเพิ่มหนึ่งคืออะไร
เดี๋ยวเพิ่มเงิน
มายังเนี่ย มีตัวมาแล้วเหรอ อะไรนะ ครับ
ตัวนี้ออกเกี่ยววางตรงนี้
มา
เพื่อใส่ย่า
อ่าอ่า อัปเกรด อัปเกรดอีกทีหนึ่งเอาไม่ได้ มาต่อ ไว้นี่เลย จำไม่ได้แล้วเล่นไงเนี่ย วางนี้ได้ไหม ไว้ก่อน เอานี่ดีกว่า อ่ะ วางน้องไว้ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ ตังค์ไม่พอ อุ้ย เลือดลดเหรอ อันนี้วางนี่ก่อน วางอีกตัวหนึ่ง โอเค เฮ้ย ไม่ วางตัวนี้ เออ เรียบร้อยครับ โอ้ อัปเกรดพันสองเหรอ ไหวไหมเนี่ย ตังค์ไม่ค่อยจะมีอยู่ อัปเกรดน้องคนนี้ก่อนแล้วกัน เออเพิ่ม โอ้ เพิ่มระยะปะเนี่ย เพิ่มระยะด้วย แม็กก็เหรอ อันเดียวนะ โอ้โห ตัววางไม่ค่อยมีฮะ โอเควางไปฮะ เกลียดน้องไปทีนึง ระยะไม่ได้ เจ็ดร้อย ห้าร้อย อ่ะเปิดแม็กแล้ว ตินเท่าไหร่เนี่ย โอ้ damage ติน เมตตินเท่าไหร่ สามพันกว่าเลยเหรอ สุดยอดอ่ะ ตินอ่ะ นี่ไง ดิจิต้าป่ะ วางอะไรไว้
ติดตามจะมีสอง
เนี่ยเบจิต้าเนี่ย ตัวสามพันกว่าเลยอ่ะ
อืม
โคตรโหด ครับ
อืม คือแสงว่า
ใช่อะสิ
อ
ตินืโคตรโหดเลย
ม จะมี สาม จับ
มา สบายแล้วมั้งเนี่ย ชิวๆเหรอ หนึ่ง สอง อีกนิดนึงฮะ นิดนึง นิดนึง โอเค
ไป
เก้าสิบสี่เอง ระยะสามสิบห้า Attack Cooldown อ๋อเร็วอยู่นะ เกิน หนึ่งจุดห้า วิ วิเดียวเอง ได้อยู่มั้งเนี่ย ตังน้อยเชียว โอเค ต้องหาตัวใหม่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ติน damage ไปแสนกว่าแล้ว แสนแปด โคตรโหดครับ ต้องหาตัวใหม่แล้ว นี่แรงไม่พอ เจ็ดวิ เราก็ได้อยู่นะ
เก้าแล้ว
ตับตับหลังไว้
ก็ผ่านลงนะดิ นะ
ลงน้ำ ลงทำไมอ่ะ damage เท่าไหร่เนี่ย แฟนแมน
น้ำ
แป๊บนึง สิบเก้า จริงไหมเนี่ย สามสิบ ห้าสิบเจ็ด เก้าสิบ โอ้โห น้อยจัด ไหนอะ ปืนแข็ง มันไม่เห็นเป็นน้ำเลย ตินหยอกตินหยอก เจ็ดร้อยฮะ มา ตับนิดนึงฮะ พันสอง ร้อยห้าสิบโอเค เดี๋ยวก็มามั้ง นี่มินิบอส ตายแล้ว เวลแปดเอง อะไรอะเอเลี่ยนขายใครจะซื้อกัน กลับไป สุ่มก่อน หาสุ่มกันดีกว่า ใช่ เหมือนตินเมื่อกี้ใช่ไหม แคปซูลเอาติงมาหน้านี้แล้ว เล่นงงๆเลยครับลืม อ้าว summon ไปนี่ไป summon ตรงนี้ มีอะไรบ้าง สี่ดาวห้าดาวห้าดาวเป็นเอ้ยตัวเดียวกันเลยนี่หว่า พันสองร้อยเพชรไหวไหมเนี่ย ทีห้าสิบเพชร โอ้ได้ห้าดาวก็ดีดิ โอ้ขังไม่พอ ลูกกลม
ยิ่ง
จริง โอ้หกดาวเนี่ย ตัวนี้หกดาวเลยเหรอ เนี่ย โดสอะไรเนี่ย ตัวดีไม่มีเลย เอ่อ เบิร์น ทอยฮอนด้าอะไรครับเนี่ย นี่โจมตีเท่าไหร่ damage สิบเอ็ด สิบเก้า นี่มาสองร้อยอ่ะ สิบ ธรรมดาเกิน วันนี้มาสองร้อยสิบสี่แล้วเลเวลแปด เอานี่ก่อนดีกว่า ให้อาหารยังไงอะลืม อ๋อวิวัฒนาการไม่ได้ ต้องเอาตัวนี้สองตัวเหรอ เฮ้ยหลายอย่างอยู่นะเนี่ย พันห้าเลยเหรอ อัปเกรดไม่ได้ไม่มีตังค์ ให้อาหาร เอ่อ เอาให้หมดนะครับกูลงกูลินให้มาหมดอะ แถมแถม คนนี้สองดาว ธรรมดาหมด อ่ะ ให้อาหาร confirm ฮะ โอเค หกสิบห้าตัวเอง อ่ะ โอเค มา นี่อะไรอ่ะ ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้ ระเบิดระเบ้อตัวนี้ใช่ไหม ตัวไหนดีอ่ะ วันพีซดีกว่า เผื่อได้ ซูเปอร์ไซย่าบ้าง อะไรเนี่ย ได้บ็อกกี้ บาร์กี้อะ วันพีซ ลัฟฟี่ ลูฟี่อะ ซาสึเกะโคซุ อะไรครับเนี่ย ขอดีๆหน่อย ขอของดีหน่อย เฮ้ย
ดีได้
เซลแมน ตัวแดง เฮ้ย โงกุน ซูเปอร์โกคูได้มาแล้วครับผม สี่ดาว
มาใช่ไหม
เหมือนตินเลย ว้าววันพีซ สี่ดาวออกแบบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่ก็แปดเปอร์เซ็นต์หรอ นี่ สี่ดาวเหมือนกันอะ โอเค เดี๋ยว แต่งก่อน แต่ง
ไปสุ่มต่อ
เดี๋ยวสิ เอา ตัดก่อน เอาบล็อกกี้ออกไป เอาน้องคนนี้ออกไป ไม่เอา
ต้องเสียงอะไร
ฮะ เนี่ย ไม่แรงเลยนะ
แต่
เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน มันยังเทรดไปได้ไหมเหรอ
ว่า
ไม่รู้ไอ้เกมเนี้ย เอาไงดี เอาตัวนี้ใส่เข้าไป โอ้สามสิบแปดเอง วิวัฒนาการใช้อะไรบ้าง โอ้ใช้ตัวเมื่อกี้ โอ้เพิ่งเอาออกไปเอง damage สี่สิบ อันต้าโกคู อะไรกับนี่เงี้ย
โอ้ย
ให้อาหารก่อน
ได้สี่สิบครั้ง
สี่สิบครั้งเหรอ เอาลูฟี่ไปก่อน บล็อกกี้ไปด้วย โอเค ให้อาหาร เวลเก้า สี่สิบเอ็ด ตั้ง โอเค ได้อยู่นะเนี่ย ก็ ซูมอีกทีหนึ่ง พื้นที่คงคลังไม่พอไม่พอ ขาดอะไรอ่ะ พอขาดตัวหนึ่ง เกินมาตัวหนึ่งเอาอะไรออกเดียว เจ็ดสิบแรงสิบ แคสเวฟ
อัน damage คือ damage
ขายได้ไหมฮะ
ไม่อยากได้
เนี่ย ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
ได้
มันให้กันได้ไหมอ่ะ
แต่ ลง ต่อเลย
เต็มครับ จัดไปฮะ เลเวลหก โอเค สุ่มต่อได้แล้ว มา เวอร์ซาสึเกะ มาอีกแล้วครับ แป๊บนึง อีกรอบเดียว รอบเดียว เอ้ย มาอีกแล้ว โกคู อีโวได้ไหม
โอ
โอ้ซาสึเกะ
้ ไม่ได้กระจก
บากี้ ชอบมาก
สามสี่แปด
สามสิบแปดคืออะไร ไหน อีโวดิ วิวัฒนาการ นี่ไง อัปเกรด ทำไมอ่ะ ตัวไหน
ให้ ให้ตัวนั้นมันได้ก่อน
ตัวนี้ด้วยเหรอ อยากได้เท่ๆ โอเค เก็บไว้ก่อน งั้นก็สุ่มไม่ได้แล้วทีเนี่ย ต้องสุ่มครั้งละอันละ มา ให้อาหารน้องก่อน กินเข้าไป กินบากี้ กินซาสึเกะเข้าไป
วันพีช
ให้อาหาร อันนี้อีโวได้ไหม
แล้วมันไม่ได้ทำไมมันได้
โอ้แต่ละตัวน่ากลัวทั้งนั้น แล้วเราไม่มีช่องอ่ะ ซื้อช่องเพิ่มเหรอ ไป อยู่ไหนนะ
ดัง
เฮ้ย ลืมใส่ตัวละคร ใส่ตัวนี้เข้าไป อ้าวเดี๋ยวหกเลย โอเค อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ใช่ป่ะ F รี โอ้ มังกรขึ้นบนนู้น อ่า เจอแล้วเรื่องราว ที่อยู่ไหน โอ้ ปีวิ่งนำตีนไปติดหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย ไป
มา
มาแล้ว ไปเลย
เอามาหากูเลย
เออ มาสามคนเฉยเลย อ่ะ พี่มาสามคน
โอ้โหมันไม่เข้ามา จะได้สีล่าใส่ ในเกม เฮ้ย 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 ดูเขาดิ
อืม อืม
ดูเขาดิ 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 วี ไอ พี เออ
อ่าฮะ
ก็ผ่านไปถึง
มาต่อต่อ
ป่าทำไม เฮ้ย เฮ้ยโลกเขียว หมาโลกเขียว
โลกเขียวคืออะไร
โลกเขียว โลกเขียว
โคตรเท่อะ โงกุลของพี่ โงกุลของพี่
แตกเลย
จริงปะเนี่ย ชุดก็เท่มากเลย มีเครื่องบินด้วยอะ ยืนยิงอย่างเดียวนะ สูตรนะฮะ
ป๋า
ฟาร์มเงินตรงนี้
โดน สี่ damage อ่ะ
อัปเกรดเลย อัปเกรด
ก็ว่าอยู่ทำไมตายเพราะว่า นี่
คนนี้เขายืนยืนยิงให้ โอเคอยู่นะ
ไม่ทำอะไรเลย
ตอนนี้เขาเก่งมาก มีตัวเงินมาตัวหนึ่ง แปดร้อยเท่าไหร่ เจ็ดร้อยครับ โอเค ยังโหดอ่ะ เนี่ยพี่คนเนี้ย เอฟ ซี เนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ เอฟ ซี ดิ โอ้ยิงแรงมาก อีกทีหนึ่ง ไหวไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ แตกหมด สี่ร้อย ไว้นี่เลย สองร้อยสิบ
แล้วอ่ะ ถ้าเขาเดิน
ฮะ
ผู้หญิงนั่นเดิน
เดินไปไหน เดินเล่นเหรอ ยังไง damage สามร้อยยี่สิบ
ขอที่ก็เดิน
โอเค พันสองละ
ขอที่ก็เดิน
เดินไปไหน
ปีตัว
อ้าว ผมเป็นตัวอยู่บนเขาเฉยเลย สี่ร้อยไว้ตัวหนึ่ง โอเค
กระโดดได้
สองร้อยห้าสิบ
ป้าป๋า
ครับ
เดี๋ยวสอนให้ให้กดเดินได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สอนให้กดเดิน
แป๊บนึง
ให้กดเดินมากินเลย
ไปเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนป้าป๋ากดเดิน
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเค อ่ะ ยังไง
ก็คือเราต้องกดไปตรงที่ monster ของพวกเราของเรา
อ่า อ่า
ว่ากดไปตรงที่การโจมตี กดตรง กดตรงนี้ ระหว่างก็จะกลายร่างเป็น พูดผีปีศาจ
เหรอ ยังไงต่อ แค่เนี้ย
ใช่ แล้วก็จะกลายร่างพูดผีปีศาจ
กลับไปเป็นที่เดิมแล้ว ชุดเท่อะ ดับเบิลยู เค ซี อัปเกรด นี่เท่าไหร่ พันเจ็ดเท่ากันครับ
ถ้าเราตัว ตัวพูดผีปีศาจ
อ่า
ตัว นี่เดินได้
สามพันสอง ได้เท่าไหร่ พันหก ห้าร้อย ได้อยู่ แม็กแล้ว อืม มีตัวตัวยิง วางตัวนี้ตัวหนึ่ง วางได้ไหม วางไม่ได้แล้วเหรอ
โอ้เดินเล่นน้อย โอ้เดินเล่น
โอเค
เดินเล่น
แม็กละ
เดินเล่น
แม็กหมด อัพเพิ่ม เจ็ด เจ็ดแสนสี่แล้วเหรอ โหดจัด ตัวบัฟเงินน้อยจัง จริงก็มีตัวบัฟเงินเหมือนกันเหรอ
ขวานี่ปะ
ใช่
นี่ปะ
มี จบแล้ว ต้องต่ออีกเหรอ โอ้ อ่ะ โอเคครับทุกคน อันนี้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเล่นกันตินต่อเนาะ